พี่ท่านนี้บอกว่าเงินเดือนจะตันที่ 74,320 บาทนะครับแล้วก็รับราชการมา 30 ปี แล้วก็จะเกษียณปี 74 Undo เสียเปรียบไหมนะครับเข้าไปดูแล้วเนี่ยก็ปรากฏว่า อายุราชการ 30 ปีน่าจะบรรจุหลังปี 40 นะครับซึ่งอันนี้เป็นเหมือนคิดเล่นๆนะครับเพราะว่า Undo เนี่ยอย่างที่เราเข้าใจก็คือ Undo ก็คือการลาออกจากการเป็นสมาชิกกบขแต่ยังรับราชการอยู่ ซึ่งเขาจะให้สิทธิ์นี้กับคนที่บรรจุก่อนปี 40 นะครับทีนี้สำหรับใครที่บรรจุหลังปี 40 นี่ก็จะไม่มีการ undo นะครับไม่มีสิทธิ์นะครับเพราะว่ามันเป็นกฎหมายที่เปลี่ยนแปลงการจ่ายบำนาญนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็จะมาคำนวณกันเล่นๆนะครับตามที่พี่คนนี้เขาส่งตัวอย่างมาให้นะครับซึ่งตัวอย่างเนี่ยก็จะมาคำนวณนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราไม่รู้ก็คือพี่เขาไม่ได้บอกนะครับว่าตันกี่ปีนะครับหรือว่าไปสุดแท่งสุดท้ายพอดีเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกนะครับว่าเดี๋ยวจะใช้ตาราง 339 นะครับชีตคำนวณบำเหน็จบำนาญในการคำนวณนะครับซึ่งถ้าใครสนใจก็ติดตามได้ที่เพจเร่งกำไรนะครับก็จะมีหลายอย่างชีตให้เลือกนะครับวันนี้เราจะใช้ชีตตัวนี้ในการคำนวณนะครับ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คกันก่อนว่าสมมุติว่าพี่ท่านนี้นะครับไม่ตันนะครับเงินเดือนไม่ตันเลยนะครับเดือนสุดท้ายก็คือช่วงปีสุดท้ายนะครับเมษากันยาเนี่ย ได้ที่ 74,320 บาทนะครับแล้วเราก็ค่อยๆคิดลดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับลดงวดละนะครับวาละ 3% นะครับก็จะลดลงมาเรื่อยๆ เมื่อเรามาเฉลี่ย 60 เดือนนะครับก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 65,000 นะครับแล้วก็เอามาคำนวณบำนาญว่าเงิน 65,000 นะ ถ้าไม่เป็นสมาชิกกบขเวลาราชการ 30 ปีเนี่ยจะได้บำนาญ 44,000 นะครับ แต่การเป็นสมาชิกกบขเนี่ย จะเอาเฉลี่ย 60 เดือนนะครับมาคิดก็จะได้บำนาญ 39,000 นะครับทางนี้ไม่เกิน 70% อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเวลาราชการไม่ถึง 35 ปี สรุปนะครับเป็นกบขได้บำนาญ 39,000 ไม่เป็นกบขได้บำนาญ 44,000 นะครับเกิดส่วนต่าง 5,500 นะครับแล้วก็มีบำเหน็จตกทอดที่ส่วนต่างกันไปอีกนะครับซึ่งบำเหน็จตกทอดเนี่ยผมไม่ค่อยเอามาคิดนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเงินที่เราสามารถมาชดเชยบำเหน็จตกทอดนั่นก็คือเงินที่เราสามารถลดหย่อนภาษีได้นะครับซึ่งตรงนี้ผมก็เลยตัดออกไปก่อนนะครับ ทีนี้เรามาคิดต่อเล่นๆนะครับสมมุติว่า ในช่วงนี้นะครับมีเงินบำนาญเนี่ยประมาณ เงินจากกบขเนี่ยประมาณ 1.5 ล้านนะครับเงิน 1.5 ล้าน ช่วงนี้นะครับซึ่งเงิน 1.5 ล้านเนี่ย สมมุติว่าไม่มีการออมเพิ่มนะครับก็จะเป็นเงินสะสมของเรา 500,000 กว่าบาทเป็นเงินสมทบอีก 300,000 กว่าบาทเงินชดเชย 250,000 นะครับซึ่งเราจะไม่เอาส่วนของตัวเองมาคิดนะครับเราจะคิดเฉพาะส่วนที่เป็นของรัฐนะครับเงินจากรัฐก็คือเงินสมทบกับเงินชดเชยเนี่ยรวมกันแล้วเนี่ยประมาณ 620,000 นะครับทีนี้บำนาญมันหายไป 5,500 นะครับเอามาหารกันก็จะเหลือ 112 งวดนะครับหรือคิดเป็นประมาณ 9 ปีนะครับซึ่งถ้าอยู่เกิน 9 ปีเราเท่าที่เรารู้กันก็คือไม่คุ้มแล้วนะครับไม่คุ้มแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าลืมนะครับว่าในหลายๆคลิปที่ผ่านมานะผมก็อธิบายแล้วนะครับว่าการที่เราตั้งหารแบบนี้มันไม่ค่อยจะถูกนะครับเพราะ มันเป็นการคิดแบบเอาเงินวางไว้เฉยๆนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเงินกบข.ถ้าเราออมต่อนะครับแล้วเราทยอยรับนะครับเดือนละ 5,500 เกิดส่วนต่างเนี่ย เงินก้อนหลักมันยังทำกำไรไปได้อีกสักระยะหนึ่งดังนั้นเนี่ยมันจะไม่ใช่ 9 ปีนะครับมันอาจจะเป็นหมดที่ปีที่ 11 12 13 ก็ได้นะครับแต่อันนี้ทั้งนั้นเราก็จะคิดแบบตรงๆก่อนนะครับอ่ะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างหนึ่งนะครับสมมุติว่านะครับพี่คนนี้นะครับเก่งมากเลยนะครับตันนะครับ 5 ปีนะครับซึ่ง อย่างที่บอกนะครับว่าพี่เขาเนี่ย เกษียณ70รับราชการ30 ปีเนี่ย30 ปีเงินเดือนมาถึง 74,000 เนี่ยผมว่าสุดยอดมากเลยนะครับถ้าเป็นทหารนี่ก็ต้องเป็นนายพลแล้วนะครับและเป็นนายพลที่เร็วมากเลยนะครับ30 ปีเนี่ย ก็ แสดงว่าถ้าตันเนี่ยก็คือแสดงว่าอายุตอน 25 เนี่ยตันแล้วนะครับซึ่งผมมองว่ายากมากนะครับก็ไม่เป็นไรคิดไว้ก่อนนะครับอายุ 25 ตันแล้วนะครับ26 27 28 29 30นะครับทำให้เฉลี่ย 60 เดือนอยู่ที่ 74,000 นะครับ 74,000 นะครับดังนั้นการเป็นหรือไม่เป็นกบขเนี่ยจะได้บำนาญนะครับจากสูตรการคำนวณเนี่ยจะได้บำนาญเท่ากันไม่เกิดส่วนต่างเลยนะครับพูดง่ายคือเป็นหรือไม่เป็นกบขเนี่ยได้บำนาญเท่าเดิม แต่ถ้าเป็นกบขเนี่ยอย่าลืมนะครับว่าจะได้เงินจากรัฐเพิ่มอีก 600,000 กว่าบาทนะครับ ทีนี้อย่าลืมว่า ถ้าพี่เขารู้ตัวเลขนะครับก็อาจจะลองใช้ตาราง339แล้วก็ลองไปปรับดูนะครับว่าเอ้ยมันตรงตามนี้ไหมนะครับหรือว่าเกษียณยังไงนะครับหรือว่าเงินกบขจริงๆแล้วได้มากกว่า 1.5 ล้านก็เอาไปเล่นได้นะครับลองไปคำนวณต่อดู ทีนี้ ลองคิดอีกกรณีหนึ่งนะครับกรณีที่ ตันแค่2ปีสุดท้ายนะครับ ตันที่2ปีสุดท้ายนะครับที่เหลือก็คิดลดลงงวดละ 3% นะครับปรากฏว่าเฉลี่ย60 เดือนอยู่ที่ 69,000 นะครับ ถ้าเกิดไม่ตันเนี่ยจะอยู่ที่ 65,000 นะครับนะทีนี้ก็ลองมาคำนวณเล่นๆครับว่าเป็นยังไงปรากฏว่า ถ้าไม่เป็นกบขเนี่ยจะได้บำนาญ 44,000 เป็นกบขได้บำนาญ 41,000 นะครับต่างกัน 2,000 กว่าบาทนะครับ ทีนี้ก็ไปคิดเล่นๆว่าเฮ้ยแล้ว 2,000 กว่าบาทไอ้เงินที่ได้จากรัฐ 600,000 เนี่ยหักเฉลี่ยเดือนละ 2,600 นะครับก็จะได้239 งวดหรือคิดเป็น 19 ปีนะครับพูดง่ายคือไปตุยตอนอายุ 79 นะครับก็เริ่มที่จะไม่คุ้มแล้วนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกครับว่าถ้าเอาเงินพวกนี้นะครับไป ลงทุนให้มันงอกเงยขึ้นนะครับมันก็อาจจะถอนได้นานขึ้นนะครับหรือเราออมเพิ่มนะครับทำให้เงินมันเยอะมากกว่านี้นะครับมันก็จะ สามารถถอนได้มากกว่านี้แล้วก็อยู่ได้นานกว่านี้นะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับตัวอย่างนี้นะครับก็ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณพี่ท่านนี้นะครับที่มาแบ่งปัน สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกนะครับทั้งหมดที่ผมพูดให้ฟังเนี่ยมันเป็นลักษณะของการคำนวณคุ้มหรือไม่คุ้ม คำนวณเชิงคณิตศาสตร์เชิงตัวเลขจะอธิบายไงดีคิดแบบเบสิกแล้วกันนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่มันไม่มีใครมาคิดให้ฟังก็คือการคิดแบบความสัมพันธ์นะครับความสัมพันธ์ผมไม่รู้จะใช้คำพูดอะไรนะ แต่ผมจะยกตัวอย่างให้ฟังนะครับว่า หนึ่งเราคิดแบบตรงๆเลยนะครับก็คือที่อธิบายมาในตอนต้น ต่อไปจะคิดแบบความสัมพันธ์อย่างที่2นะครับก็คือ ผมขอยกตัวอย่างตัวเองแล้วกัน ผมเองนะครับเมื่อรู้จักกบข.ศึกษากบข.นะครับแล้วก็ประหยัดอดออม แล้วก็เห็นว่าเฮ้ยกบข.ลดหย่อนภาษีได้ มันทำให้ผมอยากออมนะครับเมื่อเราออมมากขึ้นเราไปลดหย่อนภาษีเราก็ไม่เสียภาษีนะครับแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเงินกบข.เราก็โตมากขึ้น เพื่อนโตเท่านี้เราโตมากกว่านิดนึงเรามันก็เลยเกิดอารมณ์ขิงกันนะครับรู้สึกเฮ้ยแม่งเยอะว่ะเจ๋งว่ะนะครับ <laughs> เมื่อเราออมเงินได้เยอะก็เจ๋งแล้วก็เลยออมมากขึ้นนะครับมันก็กลายขิงกันไปขิงมาอะไรประมาณนี้มันทำให้เราเนี่ย มีพลังที่จะออมเมื่อเรามีพลังที่จะออมด้วยความที่พอเงินกบข.เรามากขึ้นนะครับดังนั้นเวลาแม้ผลตอบแทนเท่ากันแผนเดียวกันผลตอบแทนเท่ากันคนที่มีเงินออมเพิ่มเข้าไปมากขึ้นเนี่ยมันก็จะได้ผลตอบแทนที่มากขึ้นนะครับผมลองไปคำนวณเล่นๆว่าเฮ้ยในระยะยาวเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าเพื่อนมี1ล้านผมมี2ล้านนะครับทำกำไรได้ 4% เท่ากันเพื่อนได้ 40,000 ผมได้ 80,000 แล้วมันก็จะทบกันไปเรื่อยๆนะครับและในตอนท้ายนะครับคนที่ออมเพิ่มลงทุนแล้วก็มีผลตอบแทนที่เหมาะสมเนี่ยมันก็จะโตได้ในระยะยาวนะครับมัน เนี่ยครับมันก็จะเป็นตัวอย่างว่าเฮ้ยพอเรารู้จักกบข.นะครับ มันทำให้เราคุ้มค่าหากว่าเราเลือกที่จะใช้เครื่องมือทางการเงินของกบข.ให้มันครบนะครับการที่เราจะทำให้เงินกบข.มันเติบโตได้ดีเนี่ยไม่ได้มีแต่การเปลี่ยนแผนนะครับการเปลี่ยนแผนเนี่ยเป็น1ใน3นะครับก็คือการเลือกผลตอบแทนแต่มันจะมีความสำคัญอีกอย่างนึงก็คือการ เงินที่ใส่เข้าไปนะครับซึ่งกฎหมายบังคับ 3% แต่ถ้าเกิดเราตั้งใจทำงานเงินเดือนขึ้นไวนะครับแล้วก็มีการออมเพิ่มมันก็จะทำให้เงินที่ใส่เข้าไปเยอะขึ้น นะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือเวลานะครับซึ่งเวลาเนี่ยส่วนใหญ่เราก็เปลี่ยนแปลงกันไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าเวลารับราชการเวลาเติมเงินเรามี จำกัดนะครับซึ่งมันไปเปลี่ยนแปลงไม่ได้แต่สิ่งหนึ่งที่เราสามารถเพิ่มระยะเวลาได้นั่นก็คือการออมต่อนะครับกรณีที่เฮ้ยเงินเรายังไม่ถึงเป้าหมายนะเรา ยังไม่พอใจเราอาจจะยังไม่ถอนนะครับก็คือใช้การออมต่อไปนะครับซึ่งตรงนี้แหละมันก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องศึกษาให้เข้าใจเกี่ยวกับกบข.นะครับเพราะกบข.เนี่ยมันไม่ใช่การฝากธนาคารที่เราเอาเงินไปตั้งเท่าไหร่แล้วก็ได้ผลตอบแทนเท่าๆกันแล้วก็คำนวณได้แล้วก็ไปแบบนี้เป๊ะๆนะครับเพราะกบข.เนี่ย ผลการลงทุนนะครับมีความผันผวนมีความเสี่ยงต้องศึกษาการลงทุนให้เข้าใจ นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับก็ลองดูได้นะครับเริ่มต้นนะครับจะลองใช้ตารางคำนวณ 339 นะครับหรือว่าเลือกเรียนคอร์ส Online ที่ผมเตรียมไว้อย่างดีนะครับก็คิดว่าจะเกิดประโยชน์กับทุกคนอย่างน้อยที่สุดสำหรับวันนี้นะครับก็ได้ตอบคำถามพี่คนนี้นะครับว่าคุ้มไม่คุ้มนะครับคุ้มไม่คุ้มนะครับขึ้นอยู่กับพี่ ว่าเฮ้ยเราได้ใช้เครื่องมือทางการเงินให้มันครบหรือยังนะครับแล้วเราได้พัฒนาตัวเองผ่านกบข.แล้วหรือยังนะครับถ้ายังก็ลองดูนะครับลองหาแนวทางตัวเองดูนะครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าทุกคนชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณมากครับ